ณนี้เลยครับ ชิ้นงานของเรานะครับ เจียไปเลย เจียเก็บทั้งอันเลยนะครับผม <laughs> ชิ้นงานแล้วเดี๋ยวจะไปทำสีนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการทำสีอ่ะกล้องผมความจำมันเต็มแล้วก็ลืมบันทึกสีไปครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการสีไม้ครับ ผมก็จะประกอบสีไม้ก็เป็นสีมิ้นท์ครับ เป็นสีเขียวมิ้นท์ครับ ที่ผมได้ลองทำคิดค้นด้วยตัวเองเนี่ยแหละครับผมใครอยากให้ลองทำให้ดูก็ลองคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับ ทาทั้งภายนอกภายในครับ แล้วเราก็จะปล่อยไว้แห้งครับผม ปล่อยไว้แห้งสัก2 ชั่วโมงครับเราจะมาซ้ำสีดำแบบนี้ครับ เป็นสีดำก็จะเข้าไปตามเกล็ดข้างในครับ แล้วเราก็ทำการขูดออกครับ เป็นเหมือนกับใช้กระดาษทรายปัดออกแบบนี้ครับผม ตัวขัดกระดาษทรายเตารีดนะครับ ใช้เตารีดขัดออกแบบนี้เลย แล้วเราจะไปลงน้ำมันอีกครั้งหนึ่งครับผม การลงน้ำมันก็จะลงอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งครับ ถ้า 2 ครั้งก็เป็นอย่างน้อยนะครับ นี่อย่างมากก็ 3 ครั้งไปเลยครับผม ก็จะทาขัดทาขัดอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราทำการ